แฟนๆเกาหลีครับกังวลใจหนักมากครับหลังจากที่ทีมชาติเกาหลีนะครับเสมอกับทีมชาติไทย1-1ในบ้านของพวกเขานะครับและแน่นอนว่าในวันที่ 26 นี้ทีมชาติเกาหลีครับพวกเขาจะต้องมาเล่นที่ประเทศไทยนะครับพร้อมด้วยอุณหภูมิที่สูงกว่าในประเทศเกาหลีมากมายเลยทีเดียวครับทำให้แฟนๆของเกาหลีเนี่ยพวกเขามีความกังวลพอสมควรเลยครับเกี่ยวกับฟอร์มการเล่นของทีมชาติเกาหลีเพราะว่าเล่นในบ้านตัวเองยังไม่สามารถเอาชนะทีมชาติไทยได้การมาเจอทีมชาติไทยในบ้านของเราครับสร้างความกังวลให้กับแฟนๆเกาหลีอย่างมากเลยครับเพื่อนๆและเรื่องราวทั้งหมดจะเป็นอย่างไรวันนี้เกอร์จัดหนักจัดเต็มให้นะครับรวมถึงผลการแข่งขันวอลเลย์บอลวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะครับวอลเลย์บอลวีครับโอเกอร์อัปเดตให้อย่างครบถ้วนอย่างแน่นอนนะครับไม่ว่าจะเป็นวงการวอลเลย์บอลและวงการฟุตบอลไทยของเรานะครับและเพื่อไม่การเสียเวลาเราไปรับชมรับฟังกันได้เลยนะครับเราไปเริ่มกันที่เรื่องของฟุตบอลไทยกันก่อนเลยครับซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนนี้นะครับกระแส fever ร้อนแรงมากๆนะครับหลังจากที่ทีมชาติไทยของเราเนี่ยบุกไปยันเสมอเกาหลีใต้ได้1-1นะครับทำให้กระแสฟุตบอลตอนนี้ต้องบอกเลยว่า fever สุดๆครับเพื่อนๆเพราะว่านักกีฬาไทยของเราเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมและสิ่งที่เหนือมากกว่านั้นก็คือนักกีฬาไทยของเราเนี่ยสวมวิญญาณช้างศึกครับลงไปเล่นหัวใจใหญ่มากครับถึงแม้ว่าจะเป็นรองในเรื่องของสภาพอากาศเป็นรองในเรื่องของการที่เราต้องบุกไปเยือนแต่ว่าทุกคนทำอย่างเต็มที่วิ่งไม่มีหมดจริงๆครับในยุคของอิชิทำกันได้ดีจริงๆนะครับสำหรับนักกีฬาทีมชาติไทยของเราครับทำให้กระแสตอนนี้ fever หนักมากครับเพื่อนๆทั้งในไทยแล้วก็ในต่างประเทศนะอย่างที่แอดเคยทำให้นะครับคอมเมนต์อาเซียนเนี่ยต้องบอกเลยว่าหลายๆประเทศพวกเขาเนี่ยก็ชื่นชอบนักกีฬาไทยนะครับโดยเฉพาะเวียดนามเนี่ยโหต้องบอกเลยว่าพวกเขาโอ้ชื่นชอบและยกให้ไทยเป็นพี่ใหญ่เลยครับและด้วยผลสืบเนื่องครับหลังจากที่ทีมชาติไทยเสมอกับเกาหลี 1-1 ในบ้านของเกาหลีครับแน่นอนครับว่าวันที่ 26 เนี่ยทีมชาติเกาหลีจะต้องมาเจอกับทีมชาติไทยในบ้านของเรานะครับและแน่นอนสิ่งที่แตกต่างกันอย่างมากๆเลยนะครับนั่นก็คือสภาพอากาศครับเกาหลีที่เราเล่นในวันนั้นนะครับประมาณ 6 องศา ซึ่งมาเล่นที่บ้านเรานะครับซึ่ง 30 องศาบวกๆอย่างแน่นอนครับโอ๊กมองว่าเรื่องสภาพร่างกายของเกาหลีเนี่ยโอ๊กว่าพวกเขาไม่มากก็น้อยก็ต้องยุบไปบ้างแหละเพราะว่าพวกเขาเป็นคนเมืองหนาวอะเนาะพอมาเจอในเรื่องของสภาพอากาศที่ร้อนเนี่ยในเรื่องของความฟิตเนี่ยก็อาจจะไม่เต็มร้อยสักเท่าไหร่ครับเรื่องนี้เอามองเผินๆนะครับเราก็มองกันได้อยู่แล้วนักกีฬาบางคนนะครับของเกาหลีก็มีมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วยนะครับว่าในเรื่องของสภาพอากาศเนี่ยอาจจะเป็นอุปสรรคต่อทีมชาติเกาหลีแต่ว่าพวกเขาก็พูดประมาณว่าก็ไม่ได้กลัวเพราะว่าทีมชาติไทยของเราเนี่ยก็เล่นในสนามเดียวกันเหมือนกันนะครับแต่แฟนบอลของเกาหลีครับถึงแม้ว่านักกีฬาจะออกมาพูดว่าเฮ้ยไทยเล่นสนามเดียวกันก็จริงแต่แฟนบอลของเกาหลีพวกเขา ไม่ได้คิดเช่นนั้นครับเพื่อนๆแอดไปไล่อ่านคอมเมนต์มานะครับสรุปได้ว่าแฟนๆเกาหลีพวกเขาดูจะกังวลเกี่ยวกับเรื่องอุณหภูมิของประเทศไทยอยู่พอสมควรครับแน่นอนครับว่าทีมชาติเกาหลีนะครับประเทศเขาเนี่ยก็เป็นประเทศเมืองหนาวเนาะสภาพอากาศเรื่องมีหิมะมีอะไรแบบนี้เขาเป็นคนเมืองหนาวพอมาเจอกับสภาพอากาศที่ร้อนเนี่ยในใจของแฟนๆเกาหลีเนี่ยมุมแรกนะครับพวกเขาก็ไม่ได้รู้สึกอะไรหรอกคือเจอทีมชาติไทยเจอกันได้นะครับเจอบ้านใครก็ได้บ้านไทยก็ได้บ้านเกาหลีก็ได้เขาพร้อมเจอทั้งหมดแต่พอทีมชาติไทยดันไปบุกเสมอกับเขาที่บ้านได้นะครับทำให้แฟนๆเกาหลีพวกเขาก็ดูจะไม่ค่อยมั่นใจเหมือนกันนะครับเพราะว่าเฮ้ยเล่นในบ้านเราทีมชาติไทยเป็นเมืองร้อนไปเล่นเมืองหนาวเขายังเสมอได้พอเกาหลีมาเจอที่ไทยเนี่ยจะมีโอกาสชนะได้หรือไม่พวกเขาก็ตั้งคำถามข้อนี้เหมือนกันนะครับเขาบอกว่าในขณะที่เกาหลีเนี่ยได้เปรียบในเรื่องเสียงเชียร์ได้เปรียบในเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยทีมชาติไทยก็ยังสามารถยันเสมอได้พอมาเล่นที่ประเทศไทยครับทีมชาติไทยจะเป็นฝ่ายได้เปรียบบ้างทั้งในเรื่องของสภาพอากาศที่พวกเราคุ้นชินอยู่แล้วอากาศร้อนนะครับแล้วก็รวมถึงเสียงเชียร์ครับราชมังคลากีฬาสถานเนี่ยโอ้โห 40,000 บวกๆอย่างแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องฟีลลิ่งความกดดันครับมันจะต่างจากเกมที่ทีมชาติไทยไปเยือนเกาหลีชัดเจนเลยแล้วก็พอสมควรเลยครับแฟนๆเกาหลีเขากังวลว่าในเรื่องของสภาพอากาศในเรื่องของเสียงเชียร์อาจจะเป็นจุดที่ทำให้ทีมชาติเกาหลีอาจจะเพลี่ยงพล้ำต่อทีมชาติไทยก็มีความเป็นไปได้ครับแล้วยิ่งผลงานของเกาหลีนะครับก็ต้องยอมรับกันจริงๆว่ามีการเปลี่ยนโค้ชแล้วผลงานก็อาจจะยังไม่ได้ดูดีสักเท่าไหร่นะครับทำให้ความมั่นใจของแฟนเกาหลีเนี่ยอาจจะไม่มั่นใจเท่าที่ควรนะครับแล้วพูดกันตรงๆนะถึงแม้ว่าเกาหลีเนี่ยจะดูลอยลำเข้ารอบนะเพื่อนๆแต่ถ้าเกาหลีเกิดแพ้ทีมชาติไทยขึ้นมานะครับเกิดแบบเปรี้ยงเดียวจบสกอร์ขึ้นมา 1-0 เกาหลีแพ้ไทยขึ้นมาโอกาสตกรอบเกาหลีก็มีเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเกมที่จะเจอทีมชาติไทยในวันที่ 26 เนี่ยเป็นสิ่งที่เกาหลีจะต้องเน้นมากๆนะครับแฟนกีฬาของเขาเนี่ยออกอาการไม่มั่นใจอย่างเห็นได้ชัดเลยครับเพื่อนๆก็เข้าใจได้เนาะเสมอทีมชาติไทยมาในบ้านของตัวเองแล้วพอมาเจอสภาพอากาศที่ก็ต้องบอกว่าร้อนอ่ะใช้คำว่าร้อนได้เลยนะครับคนไทยอย่างเราเนี่ยโอ้โหยังรู้สึกว่าร้อนคืออย่าดูถูกแดดประเทศไทยครับเพื่อนๆร้อนแน่ๆนะครับสภาพอากาศบ้านเราเนาะและเกาหลีเขาเป็นคนเมืองหนาวพอมาเจอเนี่ยไม่แปลกครับที่แฟนกีฬาแฟนบอลของเขาเนี่ยจะรู้สึกว่ากังวลเกี่ยวกับเกมนี้พอสมควรนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับพวกเราก็ต้องเล่นอย่างรัดกุมนะครับเพื่อนๆการเจอเกาหลีเนี่ยไม่ว่าจะเจอสภาพอากาศแบบไหนเนี่ยนักกีฬาเกาหลีต้องยอมรับว่าพวกเขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงครับแต่โอ๊คเชื่อว่าการได้เล่นในบ้านของทีมชาติไทยกำลังใจแน่นๆกระแสแน่นๆไม่ว่าจะไปเชียร์ทั้งในสนามเชียร์ทั้งหน้าจอทีวีโอ๊คว่าส่งแรงเชียร์แรงใจให้นักกีฬาโอ๊คว่างานนี้ทีมชาติไทยวิ่งลืมตายเพื่อนๆคือวิ่งสุดๆอย่างแน่นอนนะครับผลจะออกมาเป็นอย่างไรก็ช่างนะครับแต่โอ๊คเชื่อว่านักกีฬาไทยของเราเต็มที่วิ่งไม่มีหมดอย่างแน่นอนนะครับในการเจอกับเกาหลีเนาะก็เดี๋ยวเรามารอดูกันว่า วันที่ 16 ผลลัพธ์จะออกมาเป็นอย่างไรนะครับแต่โอ๊คเชื่อว่าทีมชาติไทยมีแต้ม ชนะหรือไม่ชนะไม่รู้นะแต่โอ๊คเชื่อว่ามีแต้มอย่างแน่นอนนะครับและนี่ก็เป็นกระแสของแฟนๆเกาหลีที่โอ๊คนำมาฝากเพื่อนๆนะครับก็อย่างที่บอกไปครับกังวลหนักมากนะตอนนี้นะซึ่งเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันว่าจะเป็นอย่างไรนะครับส่วนกระแสของแฟนๆชาวจีนนะเดี๋ยวแอดแถมให้นิดนึงนะครับซึ่งเข้าไปอ่านมาแล้วล่ะแอดก็ทำคอมเมนต์ของแฟนชาวจีนมารวมถึงสื่อของประเทศจีนเนี่ยตอนนี้มีความไม่ไว้ใจนะครับในการที่จะเจอกับทีมชาติไทยในบ้านนะครับแล้วก็ไม่ไว้ใจด้วยนะในการที่จะเจอกับสิงคโปร์ในเกมที่จะถึงนี้นะครับพวกเขาดูห่อเหี่ยวอ่ะดูห่อเหี่ยวแบบพอสมควรเลยนะครับทางด้านของสื่อจีนเขาก็รู้สึกว่าแหมการที่เอาชนะสิงคโปร์ไม่ได้เนี่ยมันก็เป็นอะไรที่จีนเขาก็ดูแบบเสียหน้าพอสมควรอ่ะเขาก็รู้สึกว่าควรจะเก็บแต้มให้ได้นะครับพวกเขาดูไม่มั่นใจเอาเลยในการเจอกับสิงคโปร์แล้วการเจอกับทีมชาติไทยนะครับเพราะฉะนั้นแหมอกว่าในกระแสเป็นแบบนี้นะทุกสิ่งทุกอย่างมันส่งให้ทีมชาติไทยของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้ารอบจริงๆครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับวันที่ 16 นี้เดี๋ยวเราต้องดูกันว่าผลงานของทีมชาติไทยจะเป็นอย่างไรผลงานของทีมชาติจีนจะเป็นอย่างไรถ้าเกิดสมมุติว่าเกิดว่าแบบเอาแบบว่าทีมชาติไทยเก็บแต้มจากเกาหลีได้นะแล้วจีนเกิดไม่ชนะสิงคโปร์นะผมบอกได้เลยว่าโอกาสเข้ารอบของเราสูงมากๆเลยครับแล้วเดี๋ยวมีอะไรอัปเดต Oaker เดี๋ยวจะจัดหนักจัดเต็มให้นะครับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของเกาหลีทางฝั่งของจีนเดี๋ยวจัดหนักจัดเต็มให้เพื่อนอย่างแน่นอนนะครับทีนี้ครับเราไปดูในเรื่องของวงการวอลเลย์บอลกันสักนิดนึงครับวันนี้ก็มีวอลเลย์บอลลงแข่งนะครับในรายการ V Cup นะครับของญี่ปุ่นซึ่งก็ต้องบอกเลยว่านักกีฬาไทยวันนี้ครับลงแข่งขันกันเยอะมากนะครับแล้วผลครับก็เป็นทางด้านของทีมฮิตาชิครับชนะทางด้านคุโรเบะของบีมไป 3-0 นะครับแนนชนะบีมไป 3-0 นะครับแล้วแนนทำคะแนนไปวันนี้ 11 แต้มนะครับบีมทำคะแนนไป 5 แต้มนะครับคู่ต่อมาครับเป็นนิสซานมิตสึสปริงของน้องยุ้ยครับแพ้ให้กับทางด้านของโตโยต้าโตบอดี้ไป 3-0 เช่นเดียวกันนะครับโดยน้องยุ้ยวันนี้ทำไป 2 แต้มหนูเตยนะครับวันนี้ทำไป 7 แต้มนะครับอีกคู่หนึ่งเป็น NEC Red Rocket ครับหนูเพียวครับก็สามารถเอาชนะทางด้านของไซตามะไปได้ 3-1 เซตนะครับโดยทางด้านของอัชราพรคงยศหนูเพียวของเราทำไป 18 แต้มนะครับแล้วก็คู่โทเรครับอีกคู่หนึ่งโทเรพ่ายแพ้ให้กับเจทีมาเวลัสไป 3-0 นะครับโดยน้องไก่วิมลรัตน์ทำไป 7 แต้มนะครับนี่ก็เป็น V Cup ของญี่ปุ่นนะครับเพื่อนๆสำหรับสายวอลเลย์บอลนะครับแอดก็มีในเรื่องของผลงานแล้วก็ผลการแข่งขันมาฝากเพื่อนๆนะครับและสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลยนะครับเดี๋ยวเกอร์จะทำการอัปเดตอยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นข่าวสารฟุตบอลไทยข่าวสารวอลเลย์บอลไทยจัดหนักจัดเต็มที่เพจดูไปและไป by Oaker ได้เลยนะครับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสวัสดีครับเจอกันครับบ๊ายบาย